<chuckles>
กินข้าวกลางวันยังคะ
พี่เขินเลย
หนูกินหนูกินข้าวไปสามรอบ
ชูก้าแกเสียงสอง
อืม
อะไรนะคะ
กินแล้วนะคะ
วัน วันนี้กินข้าวไปสามรอบแล้วค่ะ
อืม
เอ้าเพิ่งเที่ยงเองนะคะหนูกินข้าวมื้อมื้อไหนบ้างคะลูก
กินรอบแรกกับคุณแม่ค่ะแล้วพอน้องตื่นก็กินเป็นเพื่อนน้องแล้วเสร็จพี่อิวตื่นก็กินเป็นเพื่อนพี่อิวอีกรอบหนึ่งค่ะ
<chuckles> <chuckles>
โอ้โห และสามรอบนี้คือใกล้เวลาใกล้เคียงกันเลยนะคะลูก
<chuckles> ภายในครึ่งวันค่ะ อ้าว host หายค่ะ
ยังอยู่ครับยังอยู่ครับยังอยู่
แต่พี่ไม่เห็นอย่างนี้เลย อะแต่พี่ได้ยินเสียงเลย
พี่คือพี่เข้าฟ่างเหรอคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะน้องดิชี่
ว้า
ที่ทำ น้อง
<chuckles>
แสดงว่าริชชี่จำชื่อ account ได้เยอะมากเลยนะเนี่ย
น้องหมายหัวฉันเพราะว่าฉันน่ะ
หนูจำพี่ได้ทุกคน <chuckles>
น้องหมายหัวน้องหมายหัวฉันไว้เพราะว่าฉันอ่ะ หยอดก๊อตบ่อยๆแน่ๆเลยแก
<chuckles> อืม
ที่เราเล่นนะคะ น้องวิชี่คะ
พี่
ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
ค่ะ อืมนั่งเฉยๆนะคะ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ ไม่ ไม่เฉยแล้วล่ะลูกตอนเนี้ยหนูคุยอยู่กับเพื่อน
อ๋อ
ๆอุ้ย อุ้ย
พี่ชี้พูดหน่อยหน่อยสิพี่เขาอยากคุยด้วย
<chuckles> ให้เขาพูดอะไรอ่ะ
<chuckles>
เออน้องต้อง
พี่เขาไม่พูดกับเราเนี่ยตอนเราตอนเราอยู่เราพูดเยอะมากเลย
เอาให้น้องเล่าเรื่องอะไรดีนะ
ยูพูดคนเดียวเขาเห็นแล้ว
ไม่เขาเป็น host เขาซ้อมเป็น host เนี่ยเผื่อเอาดีทางด้านนี้ได้
อืม ซ้อมเป็น host คือซ้อมพูดคนเดียวอะเนาะ
อืมใช่ฝึกพูดคนเดียว <coughs>
ตอนนี้ริทกินขนมปังน้อยลงบ้างยังคะ
เกือบแล้วค่ะ
เกือบแล้วคือ
ยังค่ะ
<chuckles>
อืม เขินอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่คิด topic ให้ก่อนว่าจะให้หนูพูดเรื่องอะไรดี อืม ให้น้องให้ให้หนูรีวิวขนมช่วงนี้ดีกว่าค่ะแบบ ตอนเนี้ย หนูชอบกินขนมปังใช่ไหมมันก็จะมีแบบขนมปัง หลายๆแบบที่หนูกินอ่ะหนูรู้สึกว่าอันไหนที่เป็น top สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าอะ
<chuckles>
เอ่อ หนูจะ หนูไม่รู้อะค่ะ
<chuckles>
แต่เมื่อวานหนูกินเค้กแครอทไปค่ะ แล้วก็กินไวท์ ไวท์ชีสเค้ก ไวท์ช็อกเค้ก
อื ม
แล้วก็กินขนมปังกับนมข้นค่ะ
อืม อืมแล้วหนูชอบกินขนมเค้กแบบหวานๆไปหรือว่าแบบไม่หวานมากอย่างเงี้ยคะ
หนูไม่ กินได้ ตอนเด็ก ๆ กินหวานมากเลยค่ะ ชอบกินแบบนมข้นเยอะ ๆ แล้วก็ใส่น้ำตาล อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอโตขึ้นก็กินหวานน้อยลงค่ะ
อืม
ไม่มีใครคุยกับ host เลยเหรอคะ?
แป๊บนึงนะครับคุยไปก่อนครับแป๊บนึงโฮสกำลัง
เยอะแล้ว
เม้ามอยในกลุ่ม
Host Host ทำไรอะคะ? เขาไปไหนอะ?
งดบริหารเวลาแบบจอมสองหูเลยนะ
ยังอยู่ครับยังอยู่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวคือแบบทุกคนอยากได้ยินเสียงริชชี่มากๆเลยเดี๋ยวพี่ก็เลยหา topic ก่อนว่าหนูจะพูดอะไรให้รู้สึกว่ายาวๆดี
ริชชี่เล่าเรื่องผีให้ฟังหน่อยสิ
อืม
เคยเจอไหมคะ
ไม่เคยเจอนะ
เอาแบบ ความความรู้สึกแปลกๆอย่างนี้ก็ได้แบบเหมือนแบบแค่รู้เหมือนเรารู้สึกแบบเอ๊ะมันคืออะไรอย่างเงี้ย
คนอื่นเจออะเรื่องเรื่องเล่าก็ได้
มี
อ๋อ อืม หนูไม่เคยเจอ แต่ว่าจะแบบปะป๊าเป็นพุทธ ปะป๊าชอบบอกว่าหนูเป็นคนมีเซนส์ค่ะ แล้วก็
อืม
แต่ว่าหนูเป็นคริสต์ หนูก็เลยแบบไม่เชื่อ แต่ตอนนั้นหนูเคยไป ไปร้องคอนเสิร์ตต่างจังหวัดค่ะ
อืมต่างจังหวัดคือที่ไม่บอกด้วย
ที่ที่ไป ที่ ที่มี host ไปด้วยอะ
นครราชสีมา นครศรีธรรมราชใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็เหมือนตอนนั้น
ที่เขาเล่าในวันเออเออเออเอาพี่ไม่ฉันละเอาต่อเลยลูกเอาต่อค่ะพี่อยากรู้มาก
เล่าเลยค่ะริชชี่เล่าเลยค่ะทุกคนเงียบนะคะ
ก็หนูก็
เล่าเรื่องอะไรพี่อยากรู้มากจริง
หนูก็นอนคนเดียว ใช่ไหมคะ แล้วก็มีห้องพี่โก๊ะอีกอันหนึ่ง แล้วก็มีห้องแบบใครบ้างก็ไม่รู้ เพราะว่าตอนเข้าไปไม่ได้ดูห้องใครเลย รู้แค่ว่ามีห้องพี่โก๊ะ ค่ะ แล้วก็ งานก็เสร็จดึกมากแล้ว ตอนนั้นประมาณเกือบเที่ยงคืนแล้ว หนูก็อยากไปเซเว่นค่ะ แล้วเสร็จหนูก็เลยคิดว่าพี่โก๊ะคงหลับแล้ว
อืม
ก็เลยเดินไปเซเว่นคนเดียวจากโรงแรม แล้วเสร็จคนแบบ
อืม
เหมือนร้านแถวนั้นก็ปิดหมดแล้ว สักแป๊บหนึ่งก็มีคนวิ่งออกมาจากร้านหนึ่งแบบมาทักหนูค่ะ บอกว่า "ทำไมมาเดินคนเดียวแบบไม่มีใครมาส่ง" แล้วเสร็จหนูก็เลยบอกว่าแบบเขาหลับกันหมดแล้ว แล้วพี่เขาก็เลยบอกว่า "แถวนี้อันตรายมากเลยนะ อยู่ตรงไหนเดี๋ยวจะเดินกลับไปส่งที่โรงแรม" แล้วแบบเขาก็น่ารักมากเขาดูเป็นแบบ
อืม
เป็นพี่ใจดี ๆ สอง คนค่ะ เขาก็เลยไปชวนเพื่อนมาอีกคนหนึ่ง เพราะเขาก็ไม่กล้าไปคนเดียว ก็เดินไปส่งหนู สองคนกลับโรงแรม
อืม
เสร็จเขาก็แบบ "ฮะ นอนที่นี่เหรอ ทำไมถึงมานอนที่นี่มันน่ากลัวมากเลยนะ" แบบนี้ค่ะ แล้วเสร็จเขาก็เลยแบบ
โอ้
งั้นพี่ส่งตรงนี้นะ แล้วน้องก็เดินเข้าไปเลย แล้วหนูก็เลยโอเค หนูก็เดินกลับเข้าห้อง แล้วก็รู้สึกว่าแบบ โอ้ พี่ใจดีมากเลย แล้วหนูก็เลยโพสต์ลง Story ใช่ไหมคะ สักแป๊บหนึ่งพอดึกมาก ๆ หนูก็เลย ไปอาบน้ำ แล้วก็เริ่มรู้สึกแปลก
อืม
ๆ แล้วก็หลอนมากเลยค่ะ ก็นอนไม่ได้ หนูก็เลยโทรหาพี่อิว พี่อิวก็เลยบอกว่า แบบอย่าเพิ่งออกห้องตอนนี้มันดึกแล้ว แต่หนูกลัวมาก หนูก็เลยไม่ไหว ก็เลยวิ่งออกห้องไปนั่งอยู่ข้างนอกค่ะ เพราะว่าในห้องมันน่ากลัว แล้วเสร็จหนูก็ ก็เลยไปเคาะห้องพี่โก หนูก็เก็บ เก็บของเอาผ้าห่มคลุมหัว ใช่ไหมคะ แล้วก็ไปเคาะห้องพี่โก แล้วเสร็จพี่โกก็เหมือนละเมอตื่นมาเปิดห้องพอดี แล้วหนูก็ ก็เลยแบบแว็บไปนอนแป๊บหนึ่ง มันประมาณแบบตีสามแล้ว แล้วตีห้าก็ต้องตื่นแล้ว แล้วก็เพื่อออกไป แบบเดินทางกลับ เสร็จก็เช้า แล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ
จบแล้วเหรอคะ
<laughs> จบแล้วค่ะ
เรื่องนี้เหมือนเคยฟังในคนอวดผีนะคะอี
อืม
พี ก็อตอิทธิพัทธ์อะค่ะ
ใช่ใช่ไหมใช่ไหมผมคุ้นๆมาก
อืม
ใช่เลยค่ะ
เลยอ่ะ
เรื่องนี้เลยค่ะในคนอวดผี
จริงอะครับมันไม่น่า
ใช่ไหมคะ
คุ้นๆมาฮะมันคล้ายๆกันหรือเปล่า
คุ้นมากเลยอะ
คุ้นหรือเปล่า
แค่คล้าย
ใช่หรือเปล่า
ไม่คุ้นอะมันใช่เลยอะมันเป๊ะมากเลยอะ
เออ
ๆเรื่องคล้ายๆกันแหละผมว่า
เออเนี่ย หรออืม
อืม
อ่าถามเรื่องอะไรดีนะ ตอนนี้เอาไม่ก่อนตอนเนี้ย
พี่พี่ทำอะไรกันอยู่คะ ไม่ พี่คะ
อุ้ย คุยกับหนูเนี่ยแหละค่ะพักกลางวันพอดีเลยน้องริชชี่ได้ยินเสียงพี่เขาบ้างไหมคะ
พี่คะ อ๋อ วัน เบรกเหรอคะ เบรกตอนเที่ยงเหรอคะ
ใช่แล้วตอนบ่ายพี่ก็จะต้องทำงานแต่ว่าพี่ก็จะหลอยมาเหมือนเดิมค่ะ หนูรู้จักคำว่าหลอยไหมลูก
อ๋อ ไม่รู้จักค่ะ
แอบแอบอะลูก ทุกคนมาเรียนภาษาเหนือกับริชชี่กันดีกว่าค่ะริชชี่คะสอนภาษาเหนือให้หน่อยได้ไหม
อ๋อพี่เก่งมาก อยากฟังคำว่าอะไรคะ
เอาพื้นฐานเลยลูก พื้นฐานแบบว่าที่แบบ เออแบบคนเมืองไม่รู้จักภาษาเหนือเลยอ่ะแล้วก็อยากรู้ว่าคำเนี้ยมันคือคำอะไรให้หนูแบบบอกเลยก็ได้
อืม พูดว่าอะไรอะคะ อ๋อมันจะมี
หนูเคยหลุดคำเหนือแบบ
มันจะมีแบบ อ๋อ มีหลายคำอยู่นะคะ ที่หนูแบบไม่รู้ตัวว่าหนูพูดเป็นคำเมืองแล้วแบบคนอื่นไม่เข้าใจอะค่ะ
เออ ใช่อ่ะนั่นแหละที่ต้องการแบบนั้นเลยลูก มีอะไรบ้าง
ก็หนูเคยพูดว่าแบบว่ากินข้าวอย่าไซ้สิ อย่างเงี้ยค่ะ พี่เข้าใจไหมคะ
ฮะ
แปลว่าอะไรคะ
แบบว่าอย่าไซ้
อย่าเขี่ยเหรอ
แปลว่าแบบ ใช่ ๆ อย่าเลือกอะค่ะ แบบห้ามไซ้ผักออก ต้องกินให้หมด อะไรเงี้ยค่ะ
อันอันนี้บอก
อ๋อ
host ใช่ไหม อันนี้บอก host ใช่ไหม
ไม่ <laughs>
นั่นโอเคหัวเราะพี่รู้เรื่องแล้วล่ะค่ะถ้างั้น พี่รู้แล้วถ้าเกิดหัวเราะแบบเนี้ย
แล้วก็แบบ ไม่รู้ตัวว่าเราพูดแบบไม่ใช่ภาคำไทยอะค่ะ
อืม
แล้วก็คำอะไรอีกคะ พี่รู้จักคำว่าเตียวไหมคะ
หืม
แปลว่าเดินค่ะ แล้วก็ร่นแปลว่าวิ่งค่ะ
หืม ไม่รู้จัก
<laughs>
พี่ฝึกไว้อยู่เนี่ยพี่ที่พี่อะมีความฝันเลยนะแบบ อยากได้แบบ แฟนคนเหนืออะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยพยายามที่จะหัดเรียนรู้ภาษาเหนือไง
อ๋อ
เออ เข้าใจไหม
ได้ค่ะพี่มีได้ค่ะ
หนอ เนี่ยสอนพี่หน่อยพี่ก็ไม่ค่อยรู้เลยแบบบางทีเขาคุยอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยอืม
จริงค่ะ ให้ก๊อตสอนภาษาใต้สิคะ
อะไร ภาษาใต้อะไรเราพูดใต้ไม่เป็น
<laughs>
เดี๋ยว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 อย่าเดี๋ยวโอ้อะไร
ภาษาใต้ดิน
อืมภาษาใต้ดินนะได้อยู่ครับแต่ภาษาใต้ไม่ได้ฮะ
<laughs>
แล้วก็คือได้ภาษาอะไรภาษาอีสานได้นะลูก
ไม่ได้ครับผมไม่ได้ภาษาอะไรเลยฮะตอนนี้
โอ้ย
ใช่ครับได้ได้ภาษากลางอย่างเดียวฮะ
เบิ้งเอยสิ
น้องพูด น้องพูดภาษาเกาหลีได้นะคะ ให้น้องพูด
ไม่ได้ครับไม่ได้ฮะ
<chuckles>
ก็พูดภาษาคนได้ไหมลูก
ภาษาคนก็ยังไม่ค่อยได้เหมือนกันฮะตอนนี้
<chuckles>
อ๋อฉันได้แต่ภาษารัก ฉันรู้
อาการข้างรักเป็นไงมั่งคะช่วงนี้
อะไรนะคะ เมื่อกี้ใครเป็นคนถาม
ภาษารัก
พี่ชูก้าของก๊อตเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ
ชูก้าแกไปเปลี่ยนชื่อเถอะ
<chuckles> พี่คือของก๊อต
ริชชี่เปลี่ยนชื่อบ้างไหมริชชี่แปลว่าของเอ้ยมันต้องเปลี่ยนดิริชชี่ที่แปลว่าแฟนก๊อตเนี้ยอืม
ใครบอกคะ
เนาะ พี่นี่แหละบอก
ยู
อือฮึ อะไรนะ
<chuckles> เขาไม่ฟัง
อ๋อเขิน
อะไรนะอะไรนะว่าไงนะว่าไงนะ ฟังฟังยังอยู่นะครับว่าไงนะ
นั่นไงเมื่อกี้นี้ได้ยินหรือเปล่า
เขาบอกว่าให้ยูเปลี่ยนชื่อ เขาบอกให้ยูเปลี่ยนชื่อ
เปลี่ยนเป็นอะไร
แปลว่า
ก็ที่แปลว่าแฟนริชชี่
ก๊อตที่แปลว่า
เอาพูดแล้วจบลิศพูดแล้วจบ
<laughs>
ทุกคน
ดิชี่ทักทายทุกคนซิทุกคนใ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 นกลุ่มมา
ทุกคนหายอ่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน ปม ทีวีซี พี่ข้าวฟ่าง ชูการ์ปั๊ม
ไม่ไม่ไม่อีกสามร้อยกว่าคนเนี่ยเต็มเลยเนี่ย
ใครอีก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ริชชี่ครับที่บ้านฝนตกไหมคะวันนี้
ฝนไม่ตกนะคะ ฝน <chuckles> ฝนตกมา
เออ
อะไร
ชอบเสียงขำริชชี่มากเลยค่ะ
ฝน
อะไรนะ
ฝนตกเมื่อวานแต่
ฝนตกแปลว่า
ฝนตก
ฝนตกแปลว่า
แปลว่า ฝนตกขี้หมูไหล
แปลว่าอะไรนะ คนน่ารักอะไรมาพบกันอย่างเงี้ยเหรอ
<chuckles> เอ้ยมีคนเต็มเลยค่ะสวัสดีค่ะพี่พี่มด
คนเต็มเลยสวัสดีนะครับทุกคน
สวัสดีค่ะพี่สดใส ยูยูต้องรับทุกคนเหรอทุกคนถึงจะคุยกับเราได้
มันได้สิบคนเอง
อ๋อ
หมายถึงว่าที่ที่ที่เปิดไมค์นะแต่ว่าคนฟังอะกี่คนก็ได้เป็นร้อยเป็นพันก็ได้
มันกดว่า ก๊อตก๊อตเนี่ยมาเล่นแบบนี้ตอนเย็นๆอีกได้ไหมแบบว่าช่วงคนแบบเขาเรียกอะไรอะเลิกงานประมาณสัก
อ๋อเหรอครับ
สอง
โอ้
สอง
โอเค
โ
ทุ่มอะไรอย่าง
โอเค
ถอยู่มาไม่ถูกเวลาเลยยูทำให้ทุกคนเสียสมาธิในการทำงาน
เงี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ว่าอยากคุยอยู่ตอนนี้ก็อยาก
ก็ก็เราก็ไม่รู้จะทำ
เดี๋ยว อย่า
ยูเป็น
อะไร
เพิ่ง
คนว่างงานแล้วยูทำให้ทุกคนเสียสมาธิไว้
เดี๋ยว ไม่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 
งั้นเดี๋ยวมาอีกทีตอนเย็นไหมล่ะ
ไม่ยาก
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งไป
<laughs>
อยู่ทั้งวันเลยค่ะพี่ก๊อต
อย่าเพิ่งไปไม่ใช่พูดให้ฟังเฉยๆ
<laughs>
อย่าเพิ่งไปนะอัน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 
พี่เข้าฟางต้องใจเย็นๆนะคะ
เนาะ
<chuckles> ทุกคนค่ะ
นานๆจะได้คุยกับน้องคิดถึงมาก ที่อยากเจออยากไปอีเวนต์แล้วเนี้ยอืมอยากเจอหน้าอยากไปอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยอยากแบบ
ครับ
แล้วก็อยากเจอทุกคน
ทำโปรเจกต์ทำสักพันให้หนูอย่างเงี้ย ทั้งคู่
อื ม
อืม
บ้านพี่อยู่ไหน
จะไม่บอกหรอกว่าคืออะไรอ่ะคือเซอร์ไพรส์ อืม
อุ้ยเสียงอะไร <coughs>
อ๋ออยู่ๆฉันก็ติดไมค์ อ้าวทุกคนเงียบเหรอ
ครับว่าไงครับยังอยู่ฮะ
ตอนเล่นหุ้นค่ะเราเล่นหุ้นอยู่
แบบมันดีเนี่ย
ค่ะ
อ่ะลิศลิศลิศ ลิศมีมีคนอยากรู้เขาหลังมาหาพี่แล้วพี่จะ
ค่ะ
เขาแบบอยากรู้ว่าแบบเออ กองละครตอนนี้เป็นยังไงบ้างคือหนูแบบ หยุดยาวหรือว่าอะไรแล้วมันต้องถ่ายตอนไหนอีกอะไรอย่างเงี้ยเหลืออีกกี่คิวอยากรู้ค่ะมีคนหลังไมค์มาหาพี่
ก็ไม่รู้เลยค่ะ เพราะว่า หนูไม่รู้เลย เพราะว่าต้องรอพี่โน้ตบอกนะคะ
ถ่ายได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วอ่ะเขา
อืม
หมายถึงว่าละคร
ของใครคะ
ของยูไง
<chuckles>
ของเราพูดไปแล้ว
อ๋อเป็นไงบ้างคะของคู่เวรถ่ายได้กี่คิวแล้วคะ
ไม่ของยูอะกี่คิวแล้วของเราอ่ะถ่ายได้เยอะแล้วแต่ว่าติดโควิดก็ยังไม่จบสักทีนี่จะของยูจะเสร็จแล้วไม่เห็นเหรอสองเรื่องอะ
<chuckles> ของเขาเหรอ
ขายของซิขายของซิ
ของ ของเราอาจารย์ใกล้จบแล้วแต่น่าจะ สิ้นปีนู่นแหละค่ะเพราะว่าเขาบอกว่าต้องใช้เวลาทำ ซี จี นานมากๆอาจจะประมาณสามสี่เดือนค่ะหลังจากถ่าย
อืม